เดี๋ยวกุญแจเข้าไปสตาร์ทเปิดให้ไฟหน้าปัดมันโชว์ก่อนค่อยสตาร์ท ให้ไฟรูปเครื่องมันดับก่อนค่อยสตาร์ท
เนี่ย
โอเคสตาร์ท โอเค เปิดแอร์ เบอร์ 3ไปเลย
อันนี้คันเร่งเหรอครับ
คันเร่ง โอเคเดี๋ยวรอให้ลมมันเต็มเห็นลมไหมเห็นไหม
นะ
ลมฝั่งขวาโน่นสัญลักษณ์นั่นเห็นไหมให้หนูเห็นเข็มสีแดงไหมนั่นแหละให้เข็มสีแดงมันขึ้นถึงแถบสีขาวอ่ะ นั่นแหละหมายความว่าลมเต็มแล้วก็สัญลักษณ์ตัวถังลมมันก็จะ หายไปเห็นไหม ตัวสีแดงตัว P รู้ไหมตัวอะไรนะ
หยุด
ชี้ดู
หยุดเหรอ
อันนั้นตัวเบรกมือ
เบรกมือ
ตัวข้างล่างลงมาก็คือ เข็มขัด ถ้าเรารัดเข็มขัดมันก็จะหายก็เท่ากับว่าถ้ารถเราวิ่งเนี่ยไฟทุกอย่างต้องดับให้หมดก็จะเหลือแต่ไฟเกียร์ที่เป็นไฟ เกียร์เต่าเกียร์กระต่ายเกียร์ low เกียร์ high ที่เป็นฟันเฟือง โอเค อันนี้เกียร์เอาหนูมาดูเกียร์ รู้ไหมมีกี่เกียร์เนี่ย
8
มี8เกียร์เดินหน้า ตัว C เห็นตัว C ไหมตัว C จะเป็นเกียร์เดินหน้าแต่เป็นเกียร์พิเศษ ตัว R เป็นเกียร์ถอยเกียร์มี2ห้อง เป็นห้อง low กับห้อง high ฝั่งซ้ายนี่คือฝั่ง low 1 2 3 4นี่จะเป็นเกียร์ low เดินช้า ถ้าเราจะเข้าเกียร์5 5 6 7 8ฝั่งโน้นเราก็ ผลักเข้าหาตัวเองลองผลักไปดูผลักได้ไหม ปึ๊บไปนั่นแหละมันจะเป็นห้องมันผลักไปตบตบแรงๆอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเราจะออกตัวเราต้องผลักมาห้องเกียร์ low ผลักกลับมาผลักกลับมาผลักอีกอีก ผลักสุดยัง นั่นแหละนี่ผลักมาตรงนี้โอเคอยู่ในห้องเดี๋ยวรอลมก่อนแป๊บนึง อันนั้นก็เบรกอันนั้นเบรก เอามือออกเอามือออกอันไหนเอามือออกก่อนเอามือออกอันนั้นคันเร่งที่เท้าเหยียบคันเร่งเอาลองเหยียบดู เหยียบให้เต็มเท้างั้นแหละค่อยๆ เท้า ขยับมาอีกเป็นเบรก อีกแป๊บนึงนั่นแหละเป็นเบรก เบรก ค่อยๆแตะปุ๊บแล้วก็ฝั่งซ้าย เท้าซ้ายนี่จะเป็นคลัตช์โอเคนั่นแหละการทำงานก็เหมือนมอไซค์เราแหละ กำคลัตช์เข้าเกียร์ค่อยๆปล่อยคลัตช์เติมคันเร่งเข้าไปลักษณะการทำงานเหมือนกัน อันนั้นเบรกอย่าไปเหยียบเดี๋ยวรอลมก่อนเราต้องรอลม
อ๋อ
มันต้องใช้ลมรถเรา โอเค เดี๋ยวรอลมแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เดินหน้าอันนั้นแต่เอาดูสัญญาณไฟรอก็ได้อันนี้ไฟเนี่ยอันนี้ไฟผ่ามาไฟฉุกเฉินถ้ากดลงไปกดลงไปมันจะเป็นเห็นไหม เคยเห็นอยู่เนาะ ลักษณะกดปิด แล้วก็ ไฟเลี้ยวมันจะอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวาถ้าเอาดัน ดันให้ล็อก นะมันก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเห็นไหม ถ้าเราดันไปอย่างนั้นอ่ะ ปิดก็แค่นั้นแล้วก็เลี้ยวขวา เอาปิด แล้วก็เปิดไฟหน้าแก๊กหนึ่งมันก็จะเป็นไฟไม่หมุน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  หมุนนะหมุน แก๊กเดียวมันจะเป็นไฟหรี่ มันไม่ใช่ไฟหน้าเต็มไฟหรี่เอาเปิดอีกแก๊กหนึ่งมันจะเป็นไฟหน้าเต็ม เปิดเป็นไฟหน้าเต็มโอเคแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เป็นไฟหน้าเต็มถ้าเราต้องการไฟสูงเราก็ เอาปิดไว้ก่อน ถ้าเราต้องการไฟสูงเราก็เปิดไฟหน้าอยู่นะแต่เราต้องกดลงกดลง ผลักไม่ กดลงเลย ไม่ใช่ไม่ต้องให้มันเป็นไฟเลี้ยวดันลงอ่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยกขึ้นดันลงอย่างงี้ ไม่ เนี่ยผลักลงไงผลักลง กึ๊บอันนี้มันลงไปแล้วเอาขึ้นมาอีกแก๊กนึงไม่เห็นไหม ดันไปอย่าให้มันเป็นไฟเลี้ยวโอเค นั่นแหละไฟนี้เนี่ยดูนี่กดลงอย่างนี้กดลงกดลงอย่างนี้นะปึ๊บเห็นไหมแล้วก็ดันขึ้นเฉยๆนั่นแหละ ถ้าเป็นไฟขอทางเอาขึ้นมาเหมือนถ้าเป็นไฟขอทางเรากดขึ้นปั๊บ อย่างนั้นเป็นไฟขอทาง โอเคระบบไฟ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหน้าโอเคเดี๋ยวรอ เอาดึงเบรกมือขึ้นมันจะได้ไม่ต้องมีเสียงเนี่ยเบรก ดึงขึ้นแก๊กโอเค อันนี้เป็นเบรกตัวหาง อันนี้เบรกเฉพาะตัวหาง อันนี้เบรกเฉพาะตัวหัว โอเคนะ เดี๋ยวรอลมแป๊บหนึ่ง ลมเต็มยัง
ลมเต็มแล้วครับ
ลมเต็มแล้วนะอ่ะโอเคไปลองดู เอาดีๆนะ เหยียบคลัตช์ลงไปก่อนเหยียบคลัตช์
แล้ว
เหยียบคลัตช์มันดึงไม่ไปละเหยียบคลัตช์ลงไปเหยียบลงไปให้สุด สุดไหมสุดยังสุดนะ สุดแล้วก็ค่อยๆเข้าเกียร์หนึ่งเห็นเกียร์หนึ่งไหม
อย่างนี้อย่างนี้
เห็นไหมเห็นตำแหน่งเอาผลักมาซ้ายนิดนึง แล้วก็ดันขึ้น ไม่คำว่าผลักหนูต้องผลักแล้วก็ดันอย่างนี้ ดันออกมา ดันขึ้นไปให้สุดมันจะเป็นล็อกมัน เหยียบคลัตช์ให้สุดนะ เอายกคลัตช์ขึ้นก่อน ยกคลัตช์ขึ้นก่อนเอาใหม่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  ไอ้หนูจะไปดึงเบรกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่เอาเหยียบคลัตช์ลงไป เหยียบลงไปให้สุด เหยียบให้สุดแล้วก็ผลักเห็นหนูเห็นเลขหนึ่งไหมตำแหน่งเห็นไหมหนูก็เลื่อนมาปุ๊บแล้วก็ดันขึ้น เอาลองเลื่อนดู ดันขึ้น ดันขึ้นไปให้สุดมันจะเป็นล็อกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่มันต้องเป็นล็อกของมัน ล็อกของมันนะดัน ปึ๊บ เหยียบคลัตช์ไม่สุด เอาดันผลักไหม ดันขึ้น ค่อยๆนะทีนี้เดี๋ยวป๊าป๊าจะปลดเบรกก่อน
ถูกไปแล้ว
เอาปลดเบรกปลดเบรกเนี่ย อ้าวเอาดีค่อยๆคันเร่งปล่อยเลยไม่ต้องไปเหยียบมันค่อยๆยกคลัตช์ขึ้นค่อยๆยกคลัตช์แล้วมองไปข้างหน้าค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไรค่อยๆยกไปไม่ต้องกลัว มองไปข้างหน้าค่อยๆยกค่อยๆยก ค่อยๆค่อยๆปล่อยไปเลยพอไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ปล่อยเสร็จแล้วยกเท้าออกเลยยกเท้าออกจากคลัตช์เลยนะโอเค นั่นแหละเราก็ค่อยๆมองไปมองกระจกซ้ายขวาซ้ายเห็นไหมเราจะเห็นขวาเราก็มอง นั่นแหละ ไม่ต้องกลัวปล่อยไปเรื่อยคันเร่งไม่ต้องเติมแค่นั้นโอเคใช้ได้ไล่เรื่อยๆนั่นแหละแรกๆเล่นเกียร์หนึ่งไปก่อนถ้ามันไปซ้ายแล้วก็หมุนไปขวาลองหมุนไปขวาขวา หมุนขวา ปล่อยมือซ้ายแล้วก็ อย่างนั้น เห็นไหม โอเค นั่นแหละการเลี้ยงพวงมาลัย
แล้วมันจะลงไหมนะ
เอาเหยียบคลัตช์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 เลยเหยียบพอแค่นั้นดินมันเนิดปลดเกียร์ว่างปลดเกียร์ว่างก็ดึงลงมาปึ๊บพอก่อนแค่นั้นแหละ นะเป็นไงบ้างเอาเท้าอย่าคลัตช์ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาปรับเบาะดีๆปรับเบาะดีๆหนูกดตัวนี้ขึ้นไปกดให้มันตั้งขึ้นไปนิดนึง โอเคพอได้ไหมปล่อยมือ ขยับเข้าไปอีกถนัดไหม อันดับแรกต้องปรับเบาะให้เข้ากับตัวเอง เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ถอยดูเกียร์ถอยก่อนเดี๋ยวก่อนจะเข้าเกียร์ถอยคือตัว R นะ ผลักมาให้สุดกว่าเกียร์หนึ่งแล้วก็ดันขึ้นเหมือนเดิม เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ปึ๊บเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด ผลัก อีกยังเอาอีกล็อกหนึ่งผลักอีกแรงๆไม่หนูต้องผลักมาตรงๆก่อนผลักมาตรงๆ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม โอเคอ้าวค่อยๆค่อยๆยกคลัตช์ ดูกระจกซ้ายขวาแล้วค่อยๆยกคลัตช์ขึ้นเหมือนเดิม กระจกซ้ายเห็นไหมดูมองไปไกล แล้วก็กระจกขวา ไปค่อยๆไม่ต้องกลัวค่อยๆค่อยๆเกียร์ถอยมันจะแรงหน่อย ยกเท้าออกนั่นแหละถ้าเราได้ที่แล้ว
อันนี้เลี้ยวไงถ้าอยากไปซ้ายต้อง
ถ้าอยากเอาหางไปซ้ายแล้วก็หมุนขวา
อ๋ออย่างนี้
หางเอาหมุนไปอีกแล้วหางมันจะไปซ้ายเห็นไหม ดูหาง เห็นไหมมันจะไปหมุนซ้ายหมุนซ้ายให้หางมันขึ้นหมุนซ้ายเอาอีกรอบนึงหมุนอีกรอบนึงเห็นไหมหางมันค่อยๆคืนเห็นไหม หมุนอีกรอบนึง ค่อยๆเลี้ยงมาเห็นไหม พอนั่นแหละ แล้วก็ขวาก็นั่นแหละ ถ้าหางมัน จะให้หางไปซ้ายแล้วก็หมุนขวาจะให้หางไปขวาแล้วก็หมุนซ้าย โอเค
เหยียบคลัตช์ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ลงเหยียบคลัตช์พร้อมกับ แต่เบรกไว้ปลดเกียร์ว่างก่อนปั๊บเสร็จแล้วเราก็ดึงเบรกล็อกเบรกไว้ นี่เบรกมือนี่ดึงกึ๊บ โอเคค่อยๆปล่อยคลัตช์ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออก โอเคมันเกียร์ว่างแล้วโอเค เป็นไงพอได้ไหม เดี๋ยวเอาวันละนิดวันละนิด ไปโอเคพอได้ไหมตัวเล็กตัวเล็กพอได้ไหมพอได้ไหมคะ พอได้ไหมคะเอาทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน โตขึ้นขับรถไหมคะโอเค ป่ะ
ถ้าหางยังไปฝั่งนู้นต้อง ไปฝั่งนี้เหรอพอมาแล้วต้องไปฝั่งนี้เหรอ
เดี๋ยวป๊าทำให้ดูนะโอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ